มาต่อกันที่ความคืบหน้าคดีบุกรุกพื้นที่ทางขึ้นป่าเขาใหญ่นะครับล่าสุดทางนายช่างสำรวจสปก.นครราชสีมาก็ได้ลาออกจากราชการแล้วนะครับและพร้อมให้ตรวจสอบครับ
ราชการจังหวัดเนี่ย
หลังจากที่นายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาลงนามหนังสือเสนอต่ออธิบดีกรมที่ดินให้พิจารณาเพิกถอนโฉนดที่ดิน9แปลง
มี อำนาจหน้าที่ ในการเสนอความเห็นว่าควร หรือไม่
เนื้อที่155ไร่พื้นที่หมู่3ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นการออกโฉนดโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับโดยที่ดินทั้ง155ไร่มีการบุกรุกพื้นที่เขตสปก.130 ไร่ มีชื่อของนายสุวัฒน์สุตันติราชสามีของนางพรทวีสุตันติราชตำแหน่งนายช่างสำรวจสปก.นครราชสีมาเป็นผู้ครอบครอง ล่าสุดนางพรทวีสุตันติราชนายช่างสำรวจสปก.ยื่นใบลาออกจากราชการ ต่อผู้บังคับบัญชาทุกระดับแล้วนะครับตั้งแต่วันที่8มิถุนายนที่ผ่านมา ก็จะมีผลบังคับใช้ในวันที่8กรกฎาคม ยืนยันว่าพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบความจริงในฐานะประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง อย่างไรก็ตามหากกรมที่ดินพิจารณาตัดสินว่าการออกโฉนดแปลงนี้ผิดกฎหมายจนนำไปสู่การเพิกถอนโฉนดโดยสมบูรณ์ก็ต้องพิจารณากรณีการถือครองที่ดินแปลงอื่นๆด้วย เพราะว่าขั้นตอนการออกโฉนดถือกรรมสิทธิ์ที่ดินมีลักษณะเหมือนกันทุกแปลง หากเพิกถอนแปลงนี้ก็ต้องเพิกถอนแปลงอื่นๆด้วยครับ
มากันที่ปัญ